เนี่ย ก็คือเข้า Minecraft อันนี้อีก เพราะว่า เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเราอัดครบหมดแล้วอ่ะ ก็คือจะลบแล้วนะ เออ Minecraft อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาเลยนะ ตอนที่มันไอ้นี้เสร็จอ่ะ เนี่ย มาแล้ว อ่ะ ก็คือมาไม่เอ้ย มาบ้านหลังนี้เลยนี่ เนี่ย ขายบ้านหลังนี้ราคา สิบห้า ล้านบาท เออ เนี่ย ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ อืม โรงจอดรถหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็มีที่เก็บของได้ อืม เก็บของเหมือนเดิม แล้วก็พอเข้ามาในบ้านก็ประมาณนี้นะ ก็คือจะอาจเอาไว้แล้ว เพราะว่าอาจเคยอาจแล้วว่าแหละ แต่ว่าจะอาจไว้ให้หลายๆคลิปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะลบละ เนี่ย ประมาณนี้ อืม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรอ่ะ ก็เป็นห้องได้หมด ก็ดูเราติดไฟดิ ก็คือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็เอาสองบล็อกนะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เราเอาบล็อกเดียว เนี่ย ก็คือเราเอาบล็อกเดียวเอง เนี่ย ก็มีโซนห้องครัวก็มีวางดานเฉียงวางอะไรได้ เออ วางผลไม้วาง เอ่อ อะไรอ่ะ ก็วางได้หลาย เออ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็ตู้เย็นก็คือยังไม่ได้วางอะไรเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจาน อืม อ่ะ ก็ออกไปใช่ไหม มันก็จะเจอห้องนี้นะ นี่ ก็เป็นห้องกว้าง อืม เห็นหน้าบ้านนะ ข้างหลังนี้ ประมาณนี้นะ เออ ก็เราก็เอาไว้ เออ เนี่ย ก็ตรงนี้ พอโซนห้องครัวถึงก็ปูเป็นบล็อกออกคอร์สนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบล็อกไม้ อืม อ่ะ ตรงนี้ก็ที่นั่งอะไร โซนดูที่ อ่ะ เดี๋ยวก็ต้องซื้อทีวีอะไรนะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็วะเก็บของได้ อืม ก็คือ เอ่อ แมป Queen of Tears ก็คือเราอัดไว้แล้วนะ เมื่อกี้อะ แต่ว่ามันเป็นแนวนอน เอ้ย แนวตั้ง คือเราทำไงให้เป็นแนวตั้งเนี่ย อ๋อ ก็คือเราอาจเป็นแนวตั้งก่อน แล้วค่อยไปนอนทีหลังแน่เลย แต่อันนี้จะเป็นแนวนอนแล้วนะ อืม เนี่ย แล้วก็ห้องนี้ก็อยู่ตรงนี้ นี่ไฟเหมือนเดิม ตรงนี้ก็นี่ห้องนี้นะ ก็ทำได้หลายอย่างแล้วแต่เจ้าของบ้าน ว่าจะทำอะไร เนี่ย นี่ ตรงนี้ก็เป็นห้อง ห้องใหญ่ เนี่ย มีพื้นที่มากจริง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวางเป็นอะไร วางเป็นโต๊ะกินข้าวแหละตรงนี้ โต๊ะกินข้าวที่นั่งเล่นอีกก็ได้ แต่ว่าน่าจะวางเป็นโต๊ะกินข้าวนั่นแหละดีละ แล้วก็เออขึ้นข้างบน ชั้นล่างก็รีวิวถ่ายไว้หมดแล้วนะ ทุกห้องแล้ว ใช่ไหมอืม เนี่ยพอขึ้นมาบันไดแล้วก็มีไฟสว่างอ่ะ ข้างบนก็เป็นบล็อกไม้อาคารเซีย เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้อง ก็คือห้องกว้างเลย ก็คือสมมุติว่าถ้าเราวางเตียงเตียงเดียวมันจะสองบล็อกนะ ถ้าวางสองเตียงมันจะสี่บล็อก ก็คือยังมีพื้นที่กว้างอยู่ ให้วางของอะไรได้นะ จริง ประมาณนี้ แล้วก็ห้องนี้นะ คือแต่ละห้องอ่ะ คือไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่มาก พอประมาณนะ ทุกคน เออ เนี่ย ห้องนี้โคมไฟอะไร อ่ะ ก็วางไว้หมดแล้ว แล้วก็ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง อืม ห้องฝั่งหน้าบ้านอีกห้องหนึ่งนะตรงนี้ เนี่ย อืม แล้วมันจะมีที่ยื่นออกไปแบบนี้ แล้วก็กระจกมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ กระจกมันจะชิดมุมเลยอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้บ้าน ห้องตรงนี้ อ่ะ ห้องฝั่งข้างหน้าบ้านก็สองห้องนะ เนี่ย ก็ตรงนี้จะมาไป มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นระเบียงไปได้ อืม เนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เอ่อมีพื้นที่ชั้นล่างมองไอมองเห็นชั้นล่างได้นะเออสมมุติว่า เอ่อ แม่เรียกลูก <laughs> สมมุติคนชั้นบนเรียกคนชั้นล่างอะไรอย่างนี้ อืม นะ เนี่ย ก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นไม้อาคารเซียข้างบน ก็วางเป็นเครื่องออกกำลังกาย จะทำเป็นอะไรก็ได้ แต่ของเราน่าจะทำเป็นเครื่องออกกำลังกายนะ วางเป็นเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสามห้องนะ ห้องฝั่งหลังบ้านน่ะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นห้องใหญ่ นี่ ก็ได้ห้องใหญ่ประมาณนี้เลยอ่ะทุกคนดู จริงนะ ห้องใหญ่มาก ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอ่อ อะไรอ่ะ ก็เป็นห้องเนี่ย มันจะมีไปฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือน คือห้องกว้างนะ ดู คือไม่เล็กเลย ดู ไม่เล็กจริง เนี่ย เราสะ เราอะ เราวางเตียงของเราไว้แล้วด้วยไหมอ่ะนี่ นี่ ไหนดูเห็นเตียงเราไหม สีน้ำตาลอยู่ เนี่ย วาง เรานะ ถ้าวางเตียงเฉยๆ มันจะสีบล็อกเลย แต่ว่าเราเอาไปหกเลย เพราะว่าเราวางหัวเตียงเป็นสีน้ำตาลไปด้วย นั่น เนี่ย ก็ห้องฝั่งนี้นะ อืม เนี่ย อืม ก็เป็นพื้นไม้อาคารเซียเหมือนเดิม อืม เนี่ยก็ห้องนอน แล้วพอมาก็เป็นแบบนี้ไป อืม นี่เลย อ่ะ ก็คือรีวิวหมดแล้วใช่ไหม ทั้งหมดกี่ห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกห้อง ใช่ หกห้องจริงนะ เนี่ย วางอะไรอะ ที่วางไว้ของแล้วก็โต๊ะคราฟเตาเผาอะไรนะ วางแบบนี้ไปเลยเรา ก็ผ้าม่านสีกรมท่า อืม นะ ใช่ อ่ะ ข้างล่างก็มีสามห้องนั่นนะ ประตูสามบานแล้ว อืม แล้วก็มีห้องฝั่งนู้น ก็คือห้องอะไรอ่ะ ห้อง ห้องออกไปข้างนอกอ่ะ เนี่ย เราอาจจะจ้างแม่บ้านมาก็ได้ แต่ว่าไม่น่าทำเป็นห้องแม่บ้าน ทำเป็นห้องแมว เพราะว่าเราไม่ต้องเอาแม่บ้านหรอก เนี่ยประมาณนี้นะ อ่ะ ก็เก้านาทีแล้ว เออ ก็เข้าไปหมดทุกห้องแล้ว อืม เนี่ย ก็คือเหมือนเดิมตั้งนานแล้ว หลังคายังไม่ทำ <laughs> ก็คือเรามุงเป็น เรามุงแล้ว แล้วก็ปักไฟอย่างเดียว ก็คือไม่ได้ทำหลังคาที เออ ช่าง ไม่พือไหม ก็มีอะไรอีกบ้างอะที่เราต้องอัดเอาไว้ ไม่น่ามี คือทุกคนดู คือจะสร้างเป็นคฤหาสน์อะ สร้างเป็นคฤหาสน์โกมุนยอง ในเรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน เออ นะ คือมันสร้างไม่ได้ สร้างไม่ถูกอะนะ จริง ไม่รู้ว่าจะสร้างไปแนวไหน แค่นี้ ประมาณนี้นะ <laughs> คือเราสร้างไม่เสร็จหลายบ้านเลย อันนี้ก็เอาเป็นอะไรอะ เอาเป็นบล็อก เอาเป็นบล็อกขน บล็อกขนแกะสร้างนะ หลังนี้ สีน้ำตาลเหมือนกัน สีน้ำ สีน้ำตาล สีขาว อะไรประมาณนี้ คือมีแต่บ้านหลังนี้ไหมว่าที่เสร็จสมบูรณ์เนี่ย ตาย คือมันค้างอ่ะทุกคน เออ เนี่ย ประมาณนี้ อาจจะแค่นี้แล้ว แต่ว่านี่เราไม่ได้สร้างต่อทีอ่ะ สร้างต่อให้เสร็จยังได้อยู่ เออ แต่ว่าพอแค่นี้อ่ะคลิปนี้ เออ อ่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เออ ไปแล้ว บ้านหลังนี้ก็สิบห้าล้านเลยนะ เออ อ่ะ ไปแล้ว อืม นะ เออ